เกมโชว์แห่งความตาย ใครคือผู้เข้าแข่งขันและใคร จะถูกลืมตลอดกาล เมื่อไฟสปอตไลท์ส่องลงบนเวทีมันอาจไม่ใช่แค่เกม แต่คือจุดจบของตัวตน คุณกล้าพอไหมที่จะดูจนจบเพราะบางครั้งผู้ชมเองก็อาจเป็นรายต่อไป ไฟสปอตไลท์ส่องสว่างบนเวที เสียงเชียร์ของผู้ชมดังก้องทั่วสตูดิโอ พิธีกรยิ้มกว้างกวาดสายตามองผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ ยินดีต้อนรับสู่เกมโชว์แห่งความลุ้นระทึก เสียงปรบมือดังกระหึ่ม บนจอขนาดใหญ่หลังเวทีตัวเลขเงินรางวัลกระพริบเปล่งประกาย ห้าล้านบาทสำหรับผู้ชนะหนึ่งเดียว อากาศเย็นเฉียบจากเครื่องปรับอากาศแทรกผ่านเสื้อเชิ้ตของกานต์ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสาม มือของเขาเปียกเหงื่อ ดวงตาจับจ้องไปที่กล่องปริศนาตรงกลางเวที เกมของคืนนี้ จะทดสอบความกล้าของพวกคุณพิธีกรกล่าว เสียงเครื่องดนตรีเร่งจังหวะปลุกเร้าความตื่นเต้น ในกล่องใบนี้มีบางสิ่งที่คุณต้องเผชิญหน้า กานต์กลืนน้ำลายฝ่ามือกำแน่น ผู้เข้าแข่งขันคนแรกก้าวไปข้างหน้า เขายื่นมือเข้าไปในช่องเล็กของกล่อง ดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่นระริก มันคืออะไรเขาตะโกน เสียงกระซิบจากผู้ชมดังกระหึ่ม พิธีกรหัวเราะเบาๆใจเย็นใจเย็นคุณต้องเดาให้ได้ว่ามันคืออะไร ใบหน้าของชายคนนั้นซีดเผือดมือของเขาสั่นไหว มัน มันเป็นบางอย่างที่เย็นเฉียบมันกำลังขยับ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่มือของเขา กานต์รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นรัว ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นดึงมือกลับ มีบางสิ่งติดอยู่บนนิ้วของเขา มันเป็นเศษเนื้อชุ่มเลือด เสียงกรีดร้องดังสนั่น กล้องจับภาพใกล้ขึ้น นิ้วของชายคนนั้นหายไปหนึ่งข้อ เลือดหยดลงบนพื้นเวที ใบหน้าของพิธีกรยังคงประดับรอยยิ้ม ดูเหมือนว่าเกมจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงกรีดร้องของผู้เข้าแข่งขันยังคงดังก้อง ผู้ชมบางคนลุกขึ้นยืนมือปิดปากด้วยความตกใจ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเหตุการณ์ตรงหน้า ใบหน้าของชายคนนั้นบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เลือดไหลซึมผ่านง่ามนิ้วหยดลงพื้นเป็นวงกว้าง กานต์กลืนน้ำลายฝ่ามือเย็นเฉียบ เขาหันไปมองพิธีกร แต่ดวงตาของอีกฝ่ายยังคงเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น โอ้โหนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นพิธีกรเอ่ยเสียงร่าเริง เสียงปรบมือจากเครื่องเอฟเฟกต์ดังขึ้น แต่ไม่มีใครในสตูดิโอปรบมือตาม ความเงียบแปลกประหลาดปกคลุมไปทั่ว กานต์มองไปที่กล่องปริศนา เงาดำเลือนรางเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เสียงคูอย่างแผ่วเบาดังลอดออกมา เป็นเสียงข่วนของบางสิ่งที่พยายามจะออกมา พิธีกรหันไปมองผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป ต่อไป ถึงตาคุณแล้ว ไฟสปอตไลท์จับจ้องไปที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อแพร ใบหน้าของเธอซีดเผือดดวงตาสั่นระริก ฉัน ฉันขอถอนตัว เสียงเธอสั่นเครือ พิธีกรหัวเราะเบาๆ เสียใจด้วย กติกามีเพียงหนึ่งเดียว ไฟในสตูดิโอกะพริบวูบ เสียงประหลาดจากในกล่องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้น เหมือนเสียงหายใจของบางสิ่งที่กำลังหิวกระหาย แพรตัวสั่นดวงตาจับจ้องไปที่กล่องปริศนา เสียงหายใจนั้นหนักขึ้นลึกขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังซุ่มมองจากความมืด เข้าไปสิพิธีกรกระซิบเบาๆแต่เสียงนั้นก้องสะท้อน แพรส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่อยู่ๆไฟทั้งสตูดิโอดับวูบ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากผู้ชม ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงโลหะเสียดสีกับพื้นดังแหลม ตามมาด้วยเสียงบางอย่างขยับเคลื่อนผ่านเวที กานต์ยืนตัวแข็งร่างกายเย็นเฉียบ เขาพยายามเพ่งมองผ่านความมืด แล้วไฟก็กลับมาสว่างอีกครั้ง แต่แพรหายไปแล้ว ตรงที่เธอเคยยืนมีเพียงรองเท้าข้างหนึ่งเปื้อนเลือด พิธีกรยังคงยิ้ม โอ้โหน่าสนใจจริงๆ เสียงเงียบงันปกคลุมทั่วสตูดิโอ ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูด กานต์หายใจติดขัด เขามองไปที่กล่องปริศนา ฝาของมันเปิดออกแล้ว ข้างในว่างเปล่า แต่พื้นเวทีเต็มไปด้วยรอยเลือดสดๆ และรอยเล็บข่วนลากยาวไปถึงหลังเวที พิธีกรยกไมโครโฟนขึ้นช้าๆ เอาละถึงเวลาต่อไปแล้ว ไฟสปอตไลท์หันมาจับที่กานต์ หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ว่าตอนนี้ เขาคือเป้าหมายต่อไป กานต์ยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ สายตาทุกคู่จ้องมาที่เขา แต่ไม่มีใครส่งเสียงไม่มีใครลุกหนี เหมือนทุกคนถูกพลังบางอย่างสะกดไว้ พิธีกรก้าวเข้ามาใกล้ยื่นไมโครโฟนให้เขา พร้อมหรือยัง เสียงนั้นราบเรียบแต่แฝงความเย็นเยียบ กานต์กลืนน้ำลายหัวใจเต้นกระหน่ำ เขาหันไปมองกล่องปริศนาอีกครั้ง เลือดยังคงไหลซึมออกจากขอบกล่องเป็นสาย กลิ่นสนิมคละคลุ้งในอากาศ ขาทั้งสองข้างของเขาสั่นแต่ไม่อาจก้าวถอยหลัง หรือจะถอนตัว พิธีกรเอียงศีรษะยิ้มมุมปาก กานต์รู้ว่ามันไม่ใช่คำถามจริงๆ แพรถอนตัวไปแล้วและเธอหายไปในความมืด หากเขาถอยเขาอาจเป็นรายต่อไป ความเงียบกดทับหนักขึ้น เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นอีกครั้งจากในกล่อง แผ่วเบาทว่าเยือกเย็น เสียงกระซิบ เสียงของบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน เข้ามาสิ เสียงนั้นเรียกเขา เย็นยะเยือกเหมือนลมหายใจของความตาย มือของกานต์กำแน่น เขาไม่มีทางเลือก ขาของเขาก้าวไปข้างหน้าเอง หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้ากล่อง ภายในมืดสนิทเหมือนเป็นหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้ง มือของเขาสั่นเทา เหงื่อเย็นไหลลงมาตามแนวกราม เอื้อมมือเข้าไป พิธีกรกระซิบ เสียงของมันเหมือนจะดังก้องอยู่ในหัวของเขา กานต์สูดหายใจลึก แล้วเขาก็ยื่นมือเข้าไปในกล่อง ความเงียบปกคลุมทั้งสตูดิโอ ไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ เพียงแค่ความว่างเปล่าอันเย็นเยียบ แต่แล้ว บางสิ่งจับข้อมือของเขาไว้แน่น แรงบีบแน่นจนกระดูกแทบแตก กานต์สะดุ้งสุดตัวพยายามดึงมือกลับ แต่บางสิ่งในกล่องไม่ยอมปล่อย มันเย็นเฉียบลื่นเหมือนหนังสัตว์ และมันกำลังเคลื่อนไหว หัวใจของกานต์เต้นกระหน่ำ ปล่อยฉันเขาตะโกนมืออีกข้างพยายามดึงแขนตัวเองออก แต่ยิ่งดิ้นแรงบีบยิ่งแน่นขึ้น ปลายนิ้วของเขาชาไปหมด พิธีกรยังคงยืนมองด้วยรอยยิ้ม รู้สึกอย่างไรบ้าง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ การหอบหายใจแรงบีบยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันกำลังดึงเขาเข้าไป ขาของเขาสั่นเขาฝืนตัวเองไว้สุดกำลัง แต่บางสิ่งในนั้นแรงกว่าที่เขาคิด แล้วมันก็เริ่มเคลื่อนขึ้นมาตามแขนของเขา กานต์รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เย็นลื่นและเต็มไปด้วยปุ่มแข็งๆ มันเหมือนนิ้วมือที่ไม่ใช่มนุษย์ หรือบางอย่างที่มีชีวิต เงาดำเลือนรางเริ่มไหลออกจากกล่อง ผู้ชมในสตูดิโอส่งเสียงฮือฮา บางคนเริ่มถอยหลังบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย แต่มันไม่มีแสงแฟลชไม่มีสัญญาณไม่มีเสียงชัตเตอร์ เหมือนทุกอุปกรณ์ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก กานต์หายใจแรงขึ้นดวงตาเบิกกว้าง แล้วเสียงกระซิบจากในกล่องก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตาของเจ้าแล้ว ทันใดนั้น บางสิ่งพุ่งออกมาจากกล่อง เงาดำพุ่งทะลักออกจากกล่องรวดเร็วราวสายฟ้า มันแทรกซึมไปทั่วอากาศคล้ายควันดำแต่มีชีวิต เสียงกรีดร้องดังระงมจากผู้ชม บางคนลุกวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูทุกบานปิดสนิท กานต์ล้มลงไปกับพื้นแขนของเขายังคงชา ความเย็นแผ่ซ่านจากจุดที่ถูกจับลามขึ้นมาตามเส้นเลือด มันไม่ใช่แค่ความเย็นแต่เป็นบางสิ่งที่กำลังซึมเข้าสู่ร่างกายของเขา ดวงตาของพิธีกรยังคงเป็นประกาย เขาก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือออกมาแตะบ่าของการเบาๆยินดีต้อนรับสู่เกมที่แท้จริง เสียงของเขาฟังดูผิดมนุษย์มากขึ้น การหอบหายใจมือขยุ้มพื้นเวทีแน่น เงาดำเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง มันก่อตัวเป็นบางสิ่งที่ดูคล้ายร่างมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้า ดวงตาเป็นเพียงโพรงลึกสีดำสนิท เจ้าคือหนึ่งในพวกเราแล้ว เสียงกระซิบดังสะท้อนอยู่ในหัวของการ มือของเงานั้นยื่นออกมา เล็บยาวแหลมคมเปื้อนคราบเลือด เขาพยายามถอยหนี แต่ขาของเขา ขาของเขาไม่ขยับ ความเย็นแล่นขึ้นถึงต้นคอ เขาเริ่มมองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น โลกเปลี่ยนไป สีของเวทีหม่นลงเสียงของผู้ชมกลายเป็นเสียงกระซิบพร่าเลือน และเงาดำที่เคยอยู่ในกล่อง กำลังคืบคลานเข้าสู่ตัวเขาอย่างช้าๆ การหายใจหอบทีดวงตาสั่นไหว เงาดำไหลซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาเหมือนหมึกดำที่ซึมผ่านผิวหนัง ความเย็นแล่นผ่านเส้นเลือดเปลี่ยนเป็นความรู้สึกหนักอึ้ง เขารู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป แขนขาชาไปหมดราวกับถูกควบคุมโดยบางสิ่งที่มองไม่เห็น พิธีกรโน้มตัวลงกระซิบข้างหูของการ เจ้าจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เสียงของเขาลึกและแปลกประหลาด การพยายามต่อต้านพยายามฝืนตัวเอง แต่หัวของเขากลับหนักอึ้งราวกับมีเงาดำปกคลุม ดวงตาของเขาเบิกโพลง โลกเบื้องหน้ากลับตาลปัตร เวทีที่เคยสว่างไสวเต็มไปด้วยเงามืด พื้นเวทีไม่ใช่ไม้เงาวับอีกต่อไปแต่กลายเป็นบางสิ่ง เสียงเชียร์ของผู้ชมไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป มันกลายเป็นเสียงครางต่ำลมหายใจแหบพร่า เสียงหัวเราะแปลกประหลาดปะปนกัน การเหลือบมองไปที่ผู้ชม ร่างของพวกเขาบิดเบี้ยวใบหน้าละลายเหมือนขี้ผึ้งถูกเผา บางคนมีโพรงดำแทนดวงตา บางคนมีปากฉีกกว้างจนถึงใบหู พวกมันกำลังยิ้มกำลังมองมาที่เขา การสะอื้นหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด นี่มัน ไม่จริง เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับยิ่งชัดเจนขึ้น เงาดำยังคงซึมเข้าสู่ร่างของเขา แขนของเขาเริ่มเปลี่ยนไป เส้นเลือดดำขึ้นมาใต้ผิวหนังขยับไหวเหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างใน เขาพยายามจะยกมือขึ้นดูแต่กลับไม่สามารถควบคุมมันได้ ร่างกายของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป พิธีกรหัวเราะเบาๆยินดีด้วย เจ้าผ่านบททดสอบแรก ดวงตาของกานต์เบิกกว้าง ทดสอบเสียงของเขาสั่นเครือ พิธีกรพยักหน้าพลางชี้ไปที่จอขนาดใหญ่ด้านหลัง จอบนเวทีเริ่มกระพริบ ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้กานต์แทบหยุดหายใจ มันเป็นภาพของตัวเขาเอง แต่ไม่ใช่เขาในตอนนี้ เป็นเขาที่กำลังยืนอยู่บนเวทีนี้แต่ใบหน้าของเขาว่างเปล่า ไม่มีตาไม่มีปาก มีเพียงเงามืดที่ก่อตัวเป็นรูปร่าง กานต์หันขวับไปมองตัวเองผ่านเงาสะท้อนบนพื้นเวที และสิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป กานต์ตัวแข็งที่ดวงตาสั่นระริก เงาสะท้อนบนพื้นเผยให้เห็นร่างของเขาเอง แต่ใบหน้าของเขาหายไปแล้ว ไม่มีดวงตาไม่มีปากมีเพียงเงาดำก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้ามนุษย์ หัวใจของเขาเต้นกระหน่ำแต่เสียงของมันกลับฟังดูห่างไกล เหมือนมันไม่ได้อยู่ในร่างเขาอีกต่อไป มือของเขายื่นออกไปแตะใบหน้าของตัวเอง แต่ปลายนิ้วสัมผัสได้แค่ความว่างเปล่า ไม่มีเนื้อหนังไม่มีผิวหนังมีเพียงความเย็นเฉียบของเงามืด เสียงหัวเราะของพิธีกรดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้แล้ว กานต์ส่ายหน้าอย่างรุนแรงพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของเขา เขาหันไปมองผู้ชมอีกครั้ง บัดนี้พวกมันไม่ใช่ผู้ชมอีกต่อไป ร่างของพวกมันเต็มไปด้วยรอยฉีกขาดบิดเบี้ยวเกินกว่าความเป็นมนุษย์ แต่ละตัวจ้องมาที่เขาด้วยโพรงตาว่างเปล่า พวกมันกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง พิธีกรยิ้มพลางก้าวเข้ามาใกล้ เหลืออีกเพียงขั้นตอนเดียว เขายื่นมือออกไป ปลายนิ้วของพิธีกรแตะลงที่หน้าอกของกานต์ ทันใดนั้น บางสิ่งภายในร่างของกานต์กระตุกแรง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านราวกับมีบางอย่างถูกฉีกออกจากตัว กานต์รู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังหลุดออกจากข้างใน มันกำลังถูกดึงออกไป และเขารู้ว่า มันคือตัวตนของเขาเอง ร่างของกานต์กระตุกอย่างรุนแรง เขาอ้าปากพยายามกรีดร้องแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หัวใจของเขาเต้นช้าลงช้าลง ความรู้สึกของการมีตัวตนเริ่มเลือนหาย เหมือนจิตวิญญาณของเขาถูกดึงออกจากร่างไปทีละนิด พิธีกรยังคงยิ้มมองดูเขาอย่างพึงพอใจ เจ้าเข้าใจหรือยัง เสียงของเขาก้องสะท้อน กานต์พยายามฝืนตัวเองพยายามดิ้นรน แต่แรงดึงนั้นรุนแรงเกินไป เงาดำเริ่มแยกตัวออกจากร่างของเขา มันพวยพุ่งพุ่งขึ้นไปกลางอากาศก่อตัวเป็นรูปร่างที่คล้ายกับเขาเอง ร่างของเงาดำมีใบหน้าที่เหมือนกับเขาทุกอย่าง แต่แววตานั้นว่างเปล่า รอยยิ้มของมันบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ และในชั่วพริบตา มันลืมตาขึ้นมองตรงมาที่การ การรู้สึกได้ทันที มันคือตัวตนใหม่ที่จะมาแทนที่เขา เขาหันขวับไปทางพิธีกรดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่นะ ได้โปรด เสียงของเขาเริ่มพร่าเลือนเหมือนกำลังจมหายไปในความมืด พิธีกรเพียงแค่หัวเราะเบาๆ สายไปแล้ว เงาดำพุ่งเข้าหาการทันที ทุกสิ่งรอบตัวพลันมืดสนิท ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง การรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่ง ร่างกายของเขาหายไปไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีเสียงไม่มีตัวตน เขาพยายามจะขยับแต่กลับไร้น้ำหนักราวกับกลายเป็นอากาศธาตุ เสียงหัวเราะของพิธีกรดังแว่วมา เจ้าเป็นอิสระจากร่างเดิมแล้ว อิสระงั้นหรือ ไม่นี่ไม่ใช่อิสรภาพ นี่คือการถูกลบเลือน การพยายามกรีดร้องแต่สิ่งที่เล็ดลอดออกมามีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่คืบคลานเข้ามาแทนที่ เงาดำที่เคยออกจากร่างของเขา มันกำลังรับช่วงต่อในฐานะการ และเขากำลังถูกผลักไสออกจากโลกใบนี้ การพยายามดิ้นรนพยายามฉุดรั้งตัวเองกลับมา แต่แรงของมันแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดคิด เงาดำหันกลับมามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากของมันกระตุกเป็นรอยยิ้ม ลาก่อน ทันใดนั้น แสงไฟในสตูดิโอกลับคืนมา ผู้ชมส่งเสียงเชียร์และปรบมือ ทุกอย่างดูเหมือนปกติอีกครั้ง พิธีกรหันไปหาผู้ชมยิ้มกว้าง ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันคนใหม่ของเราการ ร่างของเงาดำที่อยู่บนเวทีโค้งให้กับผู้ชม มันหันกลับมาสบตากับพิธีกรดวงตาฉายแววสมบูรณ์แบบราวกับเป็นมนุษย์ มันคือการหรืออย่างน้อยก็เป็นตัวตนที่เข้ามาแทนเขา ส่วนการที่แท้จริง เขาถูกทิ้งไว้ในความมืดนิรันดร์ ไร้เสียงไร้ตัวตน ไม่มีใครจดจำเขาได้อีกต่อไป การกรีดร้องในความเงียบ ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ว่าเขายังอยู่ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่รัดรึงรอบตัว เหมือนเงาดำกำลังกัดกินสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเขา จิตสำนึกของเขาถูกบีบอัด บิดเบี้ยว เขาไม่ได้อยู่ในโลกของมนุษย์อีกต่อไป เขาเป็นเพียงเงาเศษเสี้ยวของสิ่งที่เคยเป็น แล้วทันใดนั้น ภาพของเวทีก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เหมือนเขากำลังมองผ่านม่านควันบางๆ เขาเห็นตัวตนใหม่ของเขายืนอยู่บนเวที มันยิ้มท่าทางมั่นใจเหมือนเขาไม่มีวันเป็นได้ ผู้ชมโห่ร้องยินดีต้อนรับการคนใหม่เข้าสู่โลกของพวกเขา พิธีกรตบบ่าของมันก่อนจะยื่นไมโครโฟนให้ รู้สึกอย่างไรบ้างกับชัยชนะครั้งนี้ กานต์ตัวปลอมยิ้มแววตาเปล่งประกาย ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเกิดใหม่ เสียงหัวเราะดังสนั่นทั่วสตูดิโอ และในขณะที่กานต์ที่แท้จริงจ้องมองภาพนั้น เขาเริ่มเข้าใจความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เขาไม่ได้เป็นคนแรกที่ถูกแทนที่ และจะไม่ใช่คนสุดท้าย เงามืดยังคงรอเหยื่อรายต่อไป เกมโชว์นี้ จะไม่มีวันจบสิ้น กานต์ที่แท้จริงจ้องมองจากความมืด เขาพยายามดิ้นรนพยายามหาทางกลับมา แต่ไม่มีทางออก เขาเป็นเพียงเศษเสี้ยวของอดีตเงาที่ถูกลืม แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ในเงามืดรอบตัวมีร่างอื่นๆลอยเคว้งคว้าง บางร่างมีใบหน้าที่เลือนรางคล้ายมนุษย์ บางร่างเหลือเพียงเงาดำที่ไร้รูปร่าง เสียงกระซิบดังแว่วมา เราก็เคยเป็นเหมือนเจ้า เราคือผู้ที่เคยยืนอยู่บนเวที เราคือผู้ถูกแทนที่ กานต์ตัวแข็งทื่อ นี่ไม่ใช่แค่เกมโชว์ธรรมดา มันเป็นสถานที่ที่กลืนกินตัวตนของคนมากมาย และทุกครั้งที่เกมจบลงจะมีผู้โชคดี คนใหม่ และผู้ถูกลืมอีกหนึ่งราย เสียงหัวเราะของพิธีกรดังมาถึงที่แห่งนี้ กานต์ที่แท้จริงเฝ้ามองจากความว่างเปล่า เกมใหม่กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง ไฟบนเวทีสว่างขึ้น เสียงดนตรีเร้าใจดังขึ้น พิธีกรยิ้มกว้าง ขอต้อนรับสู่เกมโชว์แห่งความเป็นจริง กล้องแพนไปยังผู้เข้าแข่งขันคนใหม่ ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่กลางเวทีตื่นเต้นและไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง เขายิ้มท่าทางมั่นใจ เหมือนที่กานต์เคยเป็น กานต์ที่แท้จริงพยายามตะโกนเตือนแต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเคยได้ยิน เกมโชว์นี้ยังคงดำเนินต่อไป ผู้คนยังคงปรบมือให้กับความบันเทิง โดยไม่รู้ว่า พวกเขาอาจเป็นรายต่อไป การที่แท้จริงจ้องมองจากเงามืด เสียงเชียร์ดังสนั่นทั่วสตูดิโอ ชายหนุ่มคนใหม่กำลังยิ้มมองไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น เขาไม่รู้เลยว่าเวทีแห่งนี้คือหลุมพราง คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น พิธีกรก้าวเข้ามายิ้มกว้าง พร้อมหรือยังกับเกมโชว์ที่ไม่มีใครลืม เสียงเชียร์ดังขึ้นอีก การตัวปลอมยืนอยู่ไม่ไกลจ้องมองเหยื่อรายใหม่ด้วยแววตาเย็นชา มันรู้ดีว่าอีกไม่นานร่างของชายหนุ่มคนนั้นจะเป็นเพียงเงาเช่นเดียวกับการที่แท้จริง และโลกภายนอก จะจดจำเพียงตัวตนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่เขา การพยายามดิ้นรนพยายามหาทางออกจากเงามืด เขาไม่อยากเป็นแค่ผู้ถูกลืม แต่ยิ่งดิ้นรนเงาดำก็ยิ่งรัดแน่น เสียงกระซิบของวิญญาณที่ถูกแทนที่ดังรอบตัวเขา ไม่มีใครหนีออกไปได้ เราติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล แต่การไม่ยอมแพ้ เขาหลับตาลงตั้งสมาธิรวบรวมพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ เขาจะไม่ยอมเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของอดีต เขาต้องเตือนพวกเขา เขาต้องหยุดเกมนี้ แสงไฟบนเวทีเริ่มริบหรี่ เงาดำที่เคยตรึงเขาไว้เริ่มสั่นไหว การสัมผัสได้ถึงโอกาส และในชั่วพริบตา เสียงของเขาก็ดังขึ้น หยุดเกมนี้เดี๋ยวนี้ ทุกอย่างหยุดชะงัก ผู้ชมเงียบลง พิธีกรหันมามองแววตาแข็งกร้าว การที่แท้จริงรู้ทันที เขาเพิ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน สตูดิโอทั้งแห่งตกอยู่ในความเงียบงัน เสียงของการที่แท้จริงก้องสะท้อน ดวงตาของทุกคนหันขวับไปที่เวที แม้แต่พิธีกรก็ชะงักไปชั่วขณะ การตัวปลอมหันมามองแววตาของมันไม่ใช่ความตกใจแต่เป็นความไม่พอใจ เงาดำรอบตัวการที่แท้จริงเริ่มสั่นไหวราวกับบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง นี่คือโอกาสของเขา เกมนี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิงการตะโกน มันคือกับดัก ทุกคนที่เข้ามาที่นี่กำลังจะถูกแทนที่ ผู้ชมเริ่มซุบซิบบางคนมองหน้ากันด้วยความสับสน แต่ก่อนที่ความกลัวจะเริ่มแพร่กระจายพิธีกรปรับสีหน้ากลับมาสงบยิ้มกว้างเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ เขายกมือขึ้น เงาดำจากทั่วเวทีพุ่งเข้าหาการที่แท้จริงพยายามดึงเขากลับไปสู่ความมืด แต่การยังคงต่อต้าน เขามองไปยังชายหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาในเกมผู้เข้าแข่งขันคนใหม่ อย่าปล่อยให้มันแทนที่นายการตะโกน มันจะขโมยตัวตนของนายไปเหมือนที่มันทำกับฉัน ชายหนุ่มคนนั้นดูตกใจเขาถอยหลังไป ผู้ชมเริ่มส่งเสียงแตกตื่น บางคนเริ่มตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ กานต์ที่แท้จริงกัดฟันรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย เขาพุ่งตัวไปข้างหน้าฝ่าม่านเงาที่ตรึงเขาไว้ มือของเขาสัมผัสเข้ากับร่างของกานต์ตัวปลอม แรงปะทะราวกับฟ้าผ่าเวทีสั่นสะเทือน ร่างของเงาดำบิดเบี้ยวส่งเสียงกรีดร้องน่าสยดสยอง มันดิ้นรนพยายามยึดร่างนี้ไว้แต่กานต์ที่แท้จริงไม่ยอมปล่อย นี่คือตัวตนของฉัน ฉันจะเอามันคืนมา เงาดำเริ่มหลุดออกจากร่างตัวปลอม ราวกับถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ กานต์รู้สึกได้ถึงตัวเองที่ค่อยๆกลับคืนมา เสียงเชียร์จากผู้ชมเงียบลงกลายเป็นเสียงกรีดร้องหวาดกลัว เวทีสั่นสะเทือนแสงไฟกระพริบไม่เป็นจังหวะ พิธีกรยืนมองภาพนั้นดวงตาว่างเปล่า เจ้ากล้าขัดขืนกฎของเกมนี้ น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบไม่มีร่องรอยของความเป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่กานต์ไม่สนใจอีกแล้ว เงาดำที่เคยควบคุมเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นสุดท้าย เขาหายใจหอบหนักแต่แล้วก็รู้สึกถึงบางอย่าง ร่างกายของเขาเป็นของเขาอีกครั้ง กานต์เงยหน้าขึ้นภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป เวทีที่เคยเป็นเพียงฉากหลอกลวงเริ่มพังทลาย ผู้ชมบนอัฒจันทร์เริ่มเลือนหายไปเหมือนหมอกควัน แม้แต่พิธีกรเองก็เริ่มแตกสลายเผยให้เห็นร่างจริงของเขาเงาดำที่บิดเบี้ยวไร้ใบหน้า เกมนี้ยังไม่จบ เสียงของมันกระซิบครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างทั้งร่างจะสลายหายไปในความมืด แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ กานต์ลืมตาขึ้น เขานอนอยู่บนพื้นเวทีที่ว่างเปล่าไม่มีคนดูไม่มีไฟไม่มีเสียง มันเป็นเพียงห้องโถงเก่าๆร้างไร้ชีวิต เขาค่อยๆลุกขึ้นมือสั่น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคืออะไรมันเป็นเรื่องจริงหรือแค่ฝันร้าย เขามองไปรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นอีกแล้ว กานต์ก้าวออกจากเวทีหัวใจยังเต้นแรง เขาเดินออกจากอาคารนั้นพบว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนยังคงอยู่ โลกภายนอกยังเป็นเหมือนเดิม เขารอดแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะเดินจากไปเสียงแผ่วเบาดังขึ้นที่ข้างหู เสียงกระซิบ เกมนี้จะไม่มีวันจบ กานต์ตัวแข็งทื่อหันกลับไปมองเวทีเป็นครั้งสุดท้าย และที่มุมของห้องโถงที่ว่างเปล่า เงาดำรางๆยังคงยืนอยู่ที่นั่น จ้องมองเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า จบหรืออาจจะยังไม่จบ